โอเคครับสวัสดีครับกีตาร์อันนี้เนี่ยฮะก็คือ เป็นคลิปสำหรับการใส่ detail รายละเอียด ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่าตัวอย่างนี้ น้องกีตาร์ทำแบบสมบูรณ์แล้วนะ เราก็เอา detail มาใส่นะครับ จริงๆ detail เล็กๆอ่ะอย่างคิ้วอะไรเนี่ยถ้าเป็น detail ใหญ่ๆเนี่ยเราพยายามทำด้วยมือก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอา image มาใส่ โอเค อันนี้คือพี่ก็เลยขั้นตอนอันนี้ไปนะ ก็เข้ามาว่าวิธีการทำงานเนี่ยนะ ซ้ายมือนะครับ Relief Tool เนี่ยนะ Texture Relief นะครับ แต่ก่อน Texture Relief เนี่ยควรจะเลือกเวกเตอร์ก่อนนะครับ นะฮะเลือกกรอบเวกเตอร์ที่ต้องการจะใส่นะฮะ สมมุติว่า โอเค นะครับ อันนี้คือต้องการ กรอบขอบเขตของ Relief นะฮะ โอเค เราก็ไปเลือก from file เลยนะ เอาใหม่นะ เมนูนี้ครับ ซ้ายมือนะ texture relief นะครับ โอเค from file นะ แล้วก็ file ก็รูปคือรูปที่เราถ่ายมาเนี่ยนะ รูปดั้งเดิมรูป ภาพเดิมที่เรามานะครับ คือภาพที่ดีที่สุดนะ โอเค ก็เราเลือก select vector นะครับ โอเค นะเราส่วนในเรื่องของ select vector เสร็จปั๊บนะ ความสูงเนี่ย จริงๆ ลองดู พี่ลองเอาสักจุด15อะไรเงี้ย ก็น่าจะโอเคแล้ว เฮ้ย select vector โทษที อันนี้2นะครับ ก็ add เห็นนะครับ ก็มันจะมาในส่วนเวกเตอร์ที่เราเลือกนะครับ โอเคนะ ทีนี้พอมาเนี่ยเราก็sculpt อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นะ ก็ ลองปรับดู ลองฝึกดูว่าลองดูความสูงเนี่ยเท่าไหร่เหมาะสม default มันอาจจะสูงไปนะฮะ เราก็ลองดูทีละนิดก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ มีคำถามก็ถามมาได้เลยครับกีตาร์ยินดีตอบ